เพื่อนๆ ฝนก็ตกฟ้าก็ร้องนะ ไม่รู้ว่าพี่พรจะได้ไลฟ์นานหรือเปล่านะทุกคน ยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าลงไลฟ์ก่อนเด้อ มาด้วยรักและคิดถึงนะคะ มีใครจะเห็นพี่พรไหมเนาะไม่ได้มาไลฟ์นานโทรศัพท์อยู่ไหนนะว่าจะแชร์ไลฟ์สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่พรด้วยนะคะ วันนี้ไลฟ์ที่อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะคะ เพื่อนๆ มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะคะ จะมีใครเห็นพี่พรไหมนะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ มีใครนะเข้ามาเห็นพี่พรนะฟ้าก็ร้อง ฝนก็ตก แบ่งปันบอนสวย โทร ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด สามสองห้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่พรด้วยนะคะ ทักไลน์โทร ศูนย์แปดห้า เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด สามสองห้าแค่นี้ก็พอแหละทุกคนเดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์เนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่พรด้วยนะคะ ทุกคนโอ้แว่นตาก็มัวเป็นฝ้า เช็ดสักหน่อย อาจจะไม่ได้ไลฟ์นานนะเพื่อนๆเพราะว่าฝนตกเนาะฟ้าร้องตกเฉยๆไม่กลัวหรอกแต่ฟ้ามันร้องด้วย วันนี้พี่พรมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆใครมาที่หลังสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ใครไม่สะดวกโอนพี่พรก็ยินดีเก็บปลายทางไปกับปนไทยนะคะ ค่าส่งสี่กระถางห้าสิบบาทไปกับปนไทยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าถ้าห้ากระถกระถางมันล้นมันหากล่องใหญ่ไม่ได้ <laughs> หากล่องใหญ่ไม่ได้นะทุกคน เนาะดูไม้ไปเลยเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวฝนตกก่อนไม่ได้ไลฟ์กำลังจะตกก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งสิบล้านดวงใจนะคะ วันนี้พี่พรมีหนึ่งเดียวมาแบ่งปันนะคะ เพื่อนหนึ่งเดียวเป็นไม้สวย เป็นไม้สวยเลี้ยงง่ายลายงามหนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะเพื่อนๆ ถ้าฟอร์มนี้พี่พรแบ่งปันสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะเพื่อนๆ แล้วมีฟอร์มแม่พันธุ์นะคะ ฟอร์มแม่พันธุ์นี่คือมีหัวพร้อมผ่าเลยนะคะเพื่อนๆ ใครอยากได้ไปทำแนวทำพันธุ์ทำอะไร ละพินสวัสดีค่ะ พี่พรไม่ได้มานานสวัสดีนะคะ ซันเซ็ตโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ หนึ่งเดียวในจักรวาลฟอร์มนี้นะคะ เพื่อนสูงศอกพี่พรเลยนะคะ มีหัวพร้อมผ่าเลย ใครอยากได้ไปทำแนวทำพันธุ์นะคะ ทุกคนนี่ เป็นไม้ที่สวยสีสันสดใส มีหัวพร้อมผ่าแบบนี้พี่พรพี่พรแบ่งปันกระถางละห้าร้อยนะคะ เพื่อนห้าร้อยรวมฟอร์มนี้สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ เพื่อนๆหนึ่งเดียวในจักรวาล นะคะใครอยากได้สวัสดีเพื่อนๆทั้งสิบหกล้านดวงใจนะคะ ฟอร์มนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่ง นะคะ ฟอร์มสวยราคาประหยัดเบาๆ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ให้รวมส่ง ถ้า ฟอร์ม แม่พันธุ์สูงเป็นศอกนี้ห้าร้อยรวมส่งนะคะเพื่อนมีหัวพร้อมผ่าเลยจ้า ฟอร์มนี้นะ แล้วใครอยากได้ ต้นนี้ณเมืองนนท์แผงนะคะเพื่อนๆสูงศอกพี่พรเลยนะคะ ป้ายสวยลายงาม กระถางนี้พี่พรแบ่งให้หนึ่งร้อยนะคะ เพื่อนใบหนา นะคะ ใบหนาก้านแข็ง อดีตเคยเทพเคยแล หนึ่งร้อยนะคะเพื่อนๆฟอร์มนี้นะคะณเมืองนนท์แผงนะคะว่าหน้าสวยมาก ป้ายด่างเหลืองป้ายด่างชมพูนะคะ ฟอร์มนี้หนึ่งร้อยนะเพื่อนๆและมี มณีล้อมเพชรอันนี้ก็ฟอร์มสูงเป็นศอกเลยนะคะ ทุกคน ลายสวย สวัสดีเพื่อนๆทั้งสิบสองล้านดวงใจนะคะ ลายสวย ฟอร์มนี้พี่พรก็แบ่งปันหนึ่งร้อยนะคะ เพื่อนๆ สูงศอกหนึ่งเลยเป็นแม่พันธุ์เลยนะคะ มณีล้อมเพชรหน้างามมากทุกคน หนึ่งร้อยนะคะเพื่อนๆ หนึ่งเดียวในจักรวาลพี่พรไลฟ์แล้วเนาะไว้ตรงนี้ แล้วใครอยากได้ซับรุ่งโรจน์เพื่อนๆสวยมาก สวัสดีค่ะซัมซุงสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆที่แวะมา ทรัพย์รุ่งโรจน์ฟอร์มนี้สวยเป็นไม้แยกหน่อนะคะเพื่อนงามมาก กระถางละหนึ่งร้อยนะคะเพื่อนๆทรัพย์รุ่งโรจน์เนี่ยหนึ่งร้อยใครสนใจอยากได้ ฟอร์มนี้เลยนะคะหนึ่งร้อย ชื่อก็ดีนามก็เพราะหนึ่งร้อยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งสิบเจ็ดล้านดวงใจนะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่พรด้วยนะคะ ใครไม่สะดวกโอนพี่พรก็ยินดีเก็บปลายทางไปกับปนไทยนะคะเพื่อน สิริมงคลดี ฟอร์มนี้นะคะเพื่อนๆ หนึ่งร้อยจ้า สวัสดีค่ะ beautiful beautiful plant madam thank you นะคะ thank you very much หนึ่งร้อยนะคะเพื่อนๆสิริมงคลดีฟอร์มนี้หนึ่งร้อย ค่าส่งห้ากระถางห้าสิบ สี่กระถางห้าสิบบาทไปกับปนไทยนะคะเพื่อน แล้วก็ ต้นนี้ แม่ฟ้าหลวงนะคะเพื่อนหน้านี้มีอีกหน้าหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวอีกหน้าหนึ่งพี่พรเอาให้ดู หน้านี้ก็หนึ่งร้อยนะคะเพื่อนๆ หน้านี้ก็หนึ่งร้อย นะคะ อยากได้หน้าไหนก็ได้นะคะทุกคนกระถางละหนึ่งร้อยนะคะเพื่อนแม่ฟ้าหลวง กระถางละหนึ่งร้อยจ้าสนใจทักได้นะคะ แล้วพี่พรมีตุ๊กแกนะคะเพื่อนๆตุ๊กแกฟอร์มนี้สวยมาก เป็นแม่พันธุ์มีหน่อแล้วนะคะทุกคน หน่อขึ้นมาแล้วหนึ่ง ฟอร์มสวยนะคะทุกเป็นฟอร์มแม่พันธุ์เลยเพื่อนๆ ฟอร์มนี้พี่พรแบ่งปันสองร้อยนะคะเพื่อนๆตุ๊กแก มีหน่อ เป็นไม้สวย ลายเทรนกำลังฮิตนะคะเพื่อนสองร้อยนะคะนี่ ตุ๊กแกลายงามมากนะคะเพื่อนๆ เป็นบอนแข็งแรงก้านแข็งใบหนานะคะ ฟอร์มนี้สองร้อยนะคะเพื่อนๆตุ๊กแก มีมณีล้อมเพชรหน้างามๆนะคะเพื่อนแต่ไม่สูงเท่าต้นที่แล้วเนาะแต่ต้นนี้หน้าสวยนะคะนี่ ทรงสวดทรงดีหน้าสวยหน้างาม แบ่งปันหนึ่งร้อยนะคะเพื่อนๆฟอร์มนี้เลยสวยมาก มณีล้อมเพชร แล้วก็ ดูทันหรือเปล่าเพื่อนๆร้อยเดียวนะคะทุกคนเนี่ยมณีล้อมเพชรเนี่ยสวยมากนะคะหน้างาม นะคะหน้างามฟอร์มดีหนึ่งร้อยและมีสมบัติสยามนะคะทุกคน สมบัติสยามมีหน่อแล้วนะเพื่อนๆ กระถางนี้หน่อขึ้นมาสองเลยทุกคนเป็นแม่พันธุ์ หน่อสามเพื่อนๆเนี่ย หนึ่งหน่อ สองหน่อนี่สามเป็นแม่พันธุ์เลยสมบัติสยามนะคะ ทุกคน กระถางนี้แบ่งปันหนึ่งร้อยนะเพื่อนๆ สมบัติสยามหนึ่งร้อยนะคะ สนใจทักได้นะคะ เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้า เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ เพื่อนๆ กระถางละหนึ่งร้อยนะคะ แล้วใครอยากได้ต้นนี้เพื่อนๆ เหลืองสุรีฉายกัดสีสวยมากเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ทุกคนมีหัวพร้อมผ่า หนึ่งร้อยจ้าเป็นไม้สวยเลี้ยงง่าย หนึ่งร้อยเหลืองสุรีฉายนะคะนี่เพื่อนๆหนึ่งร้อยจ้า แล้วก็มีอะไรอีก อ่า ใครอยากได้นารีบูรพาไหมเพื่อนๆ นารีบูรพานี่ก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ เป็นแม่พันธุ์เป็นไม้กำลังกำลังมีกระแสนะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นไม้สวยแข็งแรง ก้านแข็งใบหนานะคะ ทุกคน กระถางนี้พี่พรก็ให้หนึ่งร้อยนะเพื่อนๆ สนใจทักได้นะคะหนึ่งร้อยบาท ลายสวยมากต้นนี้นะคะเนี่ย ลายสวยมากนารีบูรพานะคะ สวยมาก และใครอยากได้ต้นนี้ทุกคน ต้นนี้ชื่อว่าพญามนนะคะเพื่อนฟอร์มกอเลย มีหน่อขึ้นเพียบเราไปอัพใส่กระถางใหญ่ๆไว้ชมนะคะคลายเครียดคลายเหงาลายงามมากเป็นบอนไทยบอนเก่าบอนโบราณนะคะเพื่อนๆสวยมาก กระถางนี้พี่พรให้เจ็ดสิบบาทนะคะเพื่อนๆเจ็ดสิบบาท พญามนฟอร์มสวยมากฟอร์มน่ารักมากนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะทุกคน เจ็ดสิบบาทจ้าใครสนใจรับน้องไปได้เลย ใครอยากได้ซันเซ็ตไหมเพื่อนๆซันเซ็ตเป็นบอนสวยเลี้ยงง่ายนะ ซันเซ็ต ฟอร์มนี้สวยมากทุกคนอยู่กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะพี่พรแบ่งปันสองร้อยจ้า สองร้อยนะคะ ซันเซ็ตสวยมากหน้าสวย ฟอร์มงามนะเพื่อนๆสองร้อยจ้า แล้วใครอยากได้อมรอมรรัตนโกสินทร์อันนี้เป็นแม่พันธุ์เลยนะคะเพื่อนอยู่ในกระถาง แปดนิ้วนะคะพี่พรส่งให้ทั้งกระถางนะคะ อมรรัตนโกสินทร์นะคะเพื่อน อยู่ในกระถางแปดนิ้วลายสวยป้ายงามมาก พี่พรให้สองร้อยนะคะ ทุกคน อยู่กระถางแปดนิ้วเลยส่งให้ทั้งกระถาง อมรรัตนโกสินทร์สองร้อยนะคะ เพื่อนๆกระถางนี้สนใจอยากได้ทักมาเลยนะคะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้า นะคะเพื่อน ใครไม่สะดวกโอนก็ยินดีเก็บปลายทางไปกับปนไทยนะคะ สวยมากทุกคน เดี๋ยวพี่พรจะเอาราหูอมจันทร์ให้เพื่อนๆชมนะแม่พันธุ์สวยๆ เพื่อนๆเนี่ยราหูอมจันทร์เนาะ ใครยังไม่มีหน้าเป็นบอนหน้าเลี้ยงเป็นบอนสวยเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ กระถางนี้เป็นแม่พันธุ์เนาะเป็นแม่พันธุ์ของพี่พร เวลาเขาเต็มที่เขาจะแบบนี้แหละสวยมีหูใต้ใบแบบนี้นะคะ เพื่อนเป็นบอนไทยบอนเก่าบอนโบราณ ราหูอมจันทร์สวยแต่ก็ดีเลี้ยงง่ายนะเพื่อนๆอยู่นอกตู้ได้เลยนะ นะคะ ราหูอมจันทร์ สวยมากทุกคน หน้านี้เลย พี่พรมีจำนวนแบ่งปันนะทุกคนเลี้ยงง่ายเพื่อนๆเนี่ย กระถางนี้ของพี่พรอยู่นอกตู้เลยนะคะเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละอยู่บ้านบอนพี่พรนี่แหละจ้ะ สวยนี่ใบใหม่ ใบใหม่ขึ้นมาสวยมาก ราหูอมจันทร์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยพี่พรมีฟอร์มแบ่งปันนะคะ ทุกคนเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนแม่มาก มีหัวพร้อมผ่านะคะ เพื่อนฟอร์มดีฟอร์มงามมาก สวยมากฟอร์มนี้เลยนะคะ มีอยู่หลายกระถางนะทุกคน กระถางนี้ก็สวย เอาไปอัพใส่กระถางใหญ่ๆ ร้อยห้าสิบนะคะ เพื่อนๆพี่พรแบ่งปันหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเนี่ย ค่าส่งสี่กระถางห้าสิบบาทไปกับปนไทยนะคะ เพื่อนๆ ราหูอมจันทร์ สวยมาก ใครอยากได้ไม้สวยๆบอนไทยบอนเก่าบอนโบราณเลี้ยงเลี้ยงนะทุกคน สวยมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ค่าส่งสี่กระถางห้าสิบบาทไปกับปนไทยนะคะ ทุกคน สวยสนใจทักได้นะคะ ช่วงนี้เรืองพระนารายณ์เริ่มสวยแล้วนะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทั้งสามสิบสี่ล้านดวงใจนะคะ เรืองพระนารายณ์พี่พรอันนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะเพื่อนๆอุ้ยตกใจ น้ำตก น้องเริ่มกัดสีสวย อยู่กระถางแปดนิ้วนะคะเพื่อนพี่พรส่ง ขายแบ่งปันให้สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะอยู่กระถางแปดนิ้ว กอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งให้สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะเพื่อนๆเนี่ย แต่มีกอเล็กอยู่นะทุกคน กอเล็กไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบมาไว้ตรงนี้เลย ถ้ากอเล็กก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถ้าฟอร์มนี้สามร้อยห้าสิบอยู่กระถางแปดนิ้วนะเพื่อนๆ สามร้อยห้าสิบกระถางแปดนิ้วส่งให้ทั้งกระถางนะคะ เรืองพระนารายณ์ สวยมากทุกคนสนใจทักได้นะคะ ฝนตกฟ้าร้องมีอะไรอีกเนาะเดี๋ยวดูก่อน ใครอยากได้ไม้สวย นัดดาสวัสดีจ้า ปีกินนารีพี่พรสวยมากทุกคนเป็นฟอร์มแม่พันธุ์เลยนะคะสวยแข็งแรง เป็นไม้ที่อยู่ตรงนี้นานแล้วนะคะเพื่อนปีกินนารี ต้นนี้ปีกนางฟ้าเอาไปเลี้ยงคู่กันลดาสวัสดีนะคะเนี่ยเอาไปเลี้ยงคู่กันสวยๆต้นนี้เป็นแม่พันธุ์มีหน่อขึ้นแล้วนะคะทุกคนเนี่ยหน่อขึ้นมาหนึ่ง น้องสวยน้องแข็งแรงมาก กระถางนี้พี่พรแบ่งปันหนึ่งร้อยนะคะทุกคน ส่งให้ทั้งกระถาง น้องกำลังขึ้นหน่อเป็นไม้สวยแข็งแรงนะคะทุกคน กระถางนี้ปีกนางฟ้านะคะเพื่อนๆ ปีกนางฟ้าแปดสิบบาท ปีกกินนารีหนึ่งร้อยนะคะ ใครอยากได้น้องไปเลี้ยง สวยนะทุกคน สนใจทักได้นะคะค่าส่ง สี่กระถางห้าสิบบาทไปกับปนไทยนะคะเพื่อน ปีกกินนารีหนึ่งร้อย ปีกนางฟ้าแปดสิบนะคะเพื่อนๆถ้าใครสนใจทักได้นะคะเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะเพื่อนศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้าเบอร์ที่พี่พรปักหมุดนี้นะคะ สวยมากเป็นไม้นอกตู้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูต้นนี้เป็นลูกของ ทวีลาภนะคะทุกคน ลายสวยมาก เป็นลูกทวีลาภนะคะเพื่อน ใบใหญ่ เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะทุกคนเลี้ยงอยู่บ้านบอนพี่พรนี่แหละ หลอดใหม่กำลังขึ้นแล้วนะคะ สวยแข็งแรง หนึ่งเดียวในโลกนะคะเพื่อนๆหนึ่งเดียวในโลกลายงามมากพี่พรแบ่งปันหนึ่งร้อยนะคะทุกคนพิเศษเลย มีมีหลายลายนะคะเพื่อน ลูกของทวีลาภ โอ้โห กระถางนี้ออกดอกเฉยเลยเพื่อนๆ กระถางนี้พี่พรก็แบ่งหนึ่งร้อยนะคะทุกคน ลูกทวีลาภนะเพื่อนๆ สวยมากออกดอก ลายงามนะเพื่อนๆลายหวานด้วย พี่พรแบ่งให้พิเศษนะคะเพื่อนๆร้อยเดียวจ้า ร้อยเดียวสนใจทักได้เลยนะคะ หนึ่งเดียวในโลกนะเพื่อนๆดูลายทุกคน เอาไปสามกระถางนี้สามลาย สวยมากเขา แต่ก็ดีนะเพื่อนๆนี่อีกลายนึง ต้นนี้ลายเหมือนเทปาลตีเนาะทุกคน พี่พรให้กระถางละหนึ่งร้อยนะคะสวยมากนะเพื่อนๆ อันนี้ก็มีหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะ สวยมาก อันนี้ลูกไม้นะคะทุกคน ลูกของทวีลาภ หนึ่งร้อย จนหญ้าเกิดเลย มีหญ้า <laughs> หนึ่งร้อยนะเพื่อนๆ แบ่งปันพิเศษเลยสามกระถางก็สามร้อย ค่าส่งห้าสิบบาทเป็นสามร้อยห้าสิบ สามสีสามลายเลยนะทุกคนถูกมากเนี่ย สนใจทักได้นะคะ งาม งามงามทุกคนเนี่ย สามลายสามสีเลย พี่พรยังแอบเสียดายเลย พับใส่กระถางใหญ่ๆเนาะเพื่อนๆไว้แบ่ง เป็นฟอร์มกอ สนใจทักได้นะคะเพื่อนๆ พิเศษเลยสวยมาก ขอบคุณเพื่อนๆนะคะทั้งยี่สิบสามล้านดวงใจ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พรด้วยนะคะ สวยสวย ดูอะไรอีก เท้าลำไพพวงกอเลยนะคะเพื่อนๆ บอนโบราณ กระถางนี้เท้าลำไพนะคะเพื่อนฟอร์มกอเลย หนึ่งร้อยจ้าแข็งแรงดีนะทุกคน เป็นบอนไทยบอนโบราณ พี่พรให้หนึ่งร้อยนะคะทุกคน เท้ารำไพอุ้ย ฝ้าห้อง วิมานรักฟอร์มโตๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนแข็งแรง พี่พรแบ่งปันหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ วิมานรัก สวยมาก เทรนคนไทยรักต่างประเทศชอบ ฟอร์มโตแข็งแรงแบบนี้นะคะเพื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้า สนใจทักได้นะ สวยไหมเพื่อนๆสวยนะแข็งแรงด้วย ได้ ไลฟ์แค่นี้ก็ได้เนาะทุกคนเดี๋ยววันหน้าพี่พรมาใหม่ฟ้าร้องไหม กลัวฟ้าทุกคน ฝนตกกลัวฟ้าได้สักหน่อยก็ดีแล้วเนาะ <laughs> ได้มาไลฟ์สักหน่อยก็ดีแล้วเนาะฝนตกหัวเปียกหัวปอนเหรอทุกคน โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับไลฟ์นี้เนาะพี่พรขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ฝนตกเดี๋ยววันหน้าพี่พรมาใหม่นะคะมาด้วยรักและคิดถึงนะทุกคนมาเพื่อ ไม่ให้ช่องเงียบเหงาเนาะช่วงนี้บอนสีขายได้ขายดีนะทุกคน <laughs> ขายได้นะคะ เพื่อนเพื่อนบางคนเขาเขาแบ่งปันไลฟ์ละแสนพุ่นนะทุกคนนะคะขายดีมากก็ขายให้เพื่อนๆคนไทยนี่นะไม่ได้ขายต่างประเทศนะคะเพื่อน พี่พรก็ทั้งแบ่งปันทั้งเร่งขยายพันธุ์นะคะ เร่งขยายพันธุ์ไม่ได้ไลฟ์สดแค่พี่พรลงคลิปเฉยๆเพื่อนก็ทักมา ก็มีได้ส่งทุกวันนะคะเพื่อนได้ส่งทุกวัน นะคะถ้าใครมีก็ผ่าก็ทำจำนวนพี่พรก็แบ่งปันไม้ชุดนี้แหละทุกคน ชุดนี้แหละชุดที่พี่พรมีนี่แหละนะคะก็แบ่งปันได้อย่างนพเก้าพี่พรเอาไปแบ่งเพื่อนใน YouTube เนาะ แล้วก็ไปแบ่งทางนั้นหมดเกลี้ยงเลย <laughs> หมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยทุกคนอย่างดารานพรัตน์อย่างนี้พี่พรแบ่ง ขายได้ นางรากสดอย่างนี้นะเพื่อนๆ นางรากสดไกรทองประเสริฐอย่างนี้ ถ้าใครมีจำนวนทำไว้เลยนะคะ ทุกคน นางรากสดไกรทองประเสริฐ แล้วก็ พรหมฤาษีเพื่อนๆ พรหมฤาษี มันมีน้องคนหนึ่งเขาทำฟอร์มพรหมฤาษีนี่นะเพื่อนๆ เขาทำเยอะๆ แล้วเขาปลูกเป็น คือทำเยอะๆใส่กระถางนี่แหละ แต่เขาตั้งเรียงกันไว้สวยๆ บอนสีเวลาเขารวมกันเยอะๆเนี่ย มันจะงามนะคะ มันจะงาม เพื่อนเห็นเพื่อนก็อยากได้นะคะ ทุกคน ก็กลับมามีกระแสจะถึงจะเก่าขนาดไหนขอให้สวยนะคะ มีน้องคนหนึ่งเขาทำนะคะ ทุกคน เขาทำแบบทำเยอะๆ ไม่ได้ไม่ได้ทำในตู้นะเพื่อนๆ ทำไม้นอกตู้นี่แหละ แต่เขามุงแสลนนะคะ เนี่ยอย่างนาลีบุรพานี่ เขาตอนนี้ก็มีกระแสนะทุกคน มันก็จะมีเพื่อนๆกลุ่มที่เลี้ยงคลายเครียดคลายเหงาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะ เนี่ยเขาก็จะบางทีเขาทำจำนวนไม่ทันเขาก็จะไปเหมาเพื่อนมาเยอะๆแล้วเขาตั้งตั้งใส่กระถางนี่แหละ ตั้งเรียงกันเยอะๆ ไก่ทองประเสริฐเวลามันมีเยอะๆเนี่ยก็ตั้งเรียงกันมันก็จะสวย นางรากสดไก่ทองประเสริฐนาลีบุรพาอย่างนี้นะทุกคน ถ้าใครมีก็ทำจำนวนไว้ลองทำดูเนี่ย ลองทำดูซะว่าเราผ่า ผ่าแล้วเกิดมาห้าสิบหกสิบต้นเราก็อัพใส่กระถางนะคะ ทุกคน อัพใส่กระถางสวยๆแล้วตั้งเรียงไว้นะคะ ถ้าเล็กๆเราก็อนุบาลในตู้ก่อนก็ได้ พอเขาโตแข็งแรงแบบนี้เราก็เอาออกมานอกตู้มาตั้งเรียงกันงามๆแล้วโพสต์ภาพออกไปเพื่อนเห็นเพื่อนก็อยากได้นะคะ ทุกคน อย่างพี่พรเคยทำคลิปตัวนั้นน่ะ สาเหตุที่ทำเพราะว่าเป็นไม้กระแสนะทุกคน กระแสเพราะว่าเพื่อนเขาทำแล้วมันสวย อะไรล่ะ ชื่อหลวงพ่อวีระทุกคนที่พี่พรทำคลิปนะ ตอนแรก ตอนแรกใหม่ๆก็กระถางแค่สามร้อยสี่ร้อย แต่น้องเขาคือเขารู้ตลาด เขารู้เทคนิคแล้ว เขาสวนไหนมีเขาก็จะไปเหมามา เหมามาหมดเลยทุกคน แล้วทีนี้เขาก็จะมาตั้งเรียงกันสวยๆ โพสต์ภาพออกไปงามๆ ใครเห็นใครก็อยากได้ทีเนี่ย ใครเห็นเขาก็อยากได้จากที่กระถางละสามสี่ร้อยนะเพื่อน ตอนนี้พันกว่าบาท พันหกนะคะ พี่พรก็เลยไปได้กับเพื่อนทางภาคใต้มา ตอนนั้นซื้อมาทันตอนแปดร้อยกว่าบาท แต่ตอนนี้ขนาดแค่อยู่ในกระถางแบบนี้ก็สามร้อยกว่า สามร้อยกว่า ต้นเดียวสามร้อยกว่า เมื่อก่อนน่ะอยู่ในกระถางสี่ห้าหน่อมีหัวด้วย สามสี่ร้อยนะทุกคนเหมือนราคาเหมือนอุสามณี พอมารวมรวมตัวรวมกลุ่มแล้วมันงามราคาก็อัพขึ้น เพื่อนๆก็อยากได้เนาะ อยากได้ก็สวย นั่นแหละพี่พรก็บอกเป็นแนวทาง ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนเลี้ยงมีแม่พันธุ์แล้วเราก็ขยายพันธุ์ทำจำนวนขอให้ทำไม้ให้สวยนะคะ ทุกคน อย่างฮกหลงดูทุกคนฮกหลงพี่พรทำสวยๆไว้มีประมาณสี่ห้ากอ แล้วทีนี้พี่พรแบ่งกระถางละเจ็ดร้อยห้าสิบนะทุกคน กระถางละเจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวพี่พรจะทำคลิปให้ดู แล้วพี่พรก็เก็บไว้ทำพันธุ์วันนี้ก็ทำไปได้ สิบ เกือบยี่สิบกระถางทุกคน พี่รู้พี่พรรู้แล้วว่าอ้าวขนาดฮกหลงยังแบ่งปันได้ <laughs> ขอให้เราทำไม้ให้ได้สวยนะคะเพื่อนๆขอให้พวกเราทำไม้ให้ได้สวยๆฮกหลงที่เป็นฟอร์มกอนะ นะคะ เมื่อก่อนพี่พรก็แบ่งให้เพื่อนๆใน YouTube ร้อยสองร้อยถอนให้ห้าสิบหกสิบบาท แล้วทีนี้พี่พรก็ทำฟอร์มกอไว้บ้าง แล้วกอหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะคะ ทุกคน ก็แบ่งเพื่อนไปหลายกระถางเหมือนกันนะคะ แบ่งไปหลายกระถางเหมือนกัน แล้วก็ขยายพันธุ์ไว้ด้วย พวกเราก็ทำไปด้วยกันนี่แหละทุกคน ขอให้เรามีไม้สวยแล้วลงคลิปโพสต์คลิปบ่อยๆ ไม่ว่าจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนช่องทางไหนขายได้หมด ขอให้เรามีไม้งามๆตั้งโชว์สวยๆเนี่ยตั้งตั้งแต่พี่พรมีอันนี้นะทุกคน มีอันนี้นะเพื่อนมองมาเพื่อนก็อยากได้ อยากได้อยากทำนะคะ อยากได้อยากทำ โอ้ยฟ้าร้องอีกแล้วทุกคน โอเคนะคะเดี๋ยววันหน้าพี่พรมาไลฟ์ใหม่ กลัวฟ้า เนาะขออนุญาตลงก่อนนะคะ สุดท้ายขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญ อายุวันนะสุขาภละนะคะทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อย่าเก็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ ทุกคนขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะโชคดีนะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจอยากได้ไม้ก็ทักไลน์นะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะเพื่อน ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้า นะคะ หรือไม่ก็ทักเพจสุคาราเดียมนะคะ เนี่ยโทรได้โทรได้ไลน์ได้นะคะ เพื่อนเบอร์ที่พี่พรปักหมุด โอเคนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ